สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในคลิปนะคะจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ การทำนายนะคะก็จะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะมีการเล่าการโคจรของดวงดาวที่เด่นๆ และส่งผลกระทบให้กับเจ้าชะตา รวมถึงดูรายละเอียดโดยใช้ไพ่ยิปซีเพื่อความลึกมากขึ้นของคำทำนายค่ะ เราจะดูโดยใช้ลัคนานะคะ ถ้าใครทราบลัคนาก็สามารถดูตามลัคนาของตัวเองได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Page Sissie Gypsy นะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะตอบให้เพื่อนๆทุกๆคนเลย ถ้าใครอยากดูดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Sissie Gypsy เช่นกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้นะ ดาวตัวตนของคุณนะคะ เป็นดาวพฤหัสนะ ก็ยังโคจรอยู่ที่เรือนตัวตนของตัวเองนี่แหละ ถึงแม้ว่าจะเดินถอยหลังนะคะ แต่ก็ยังส่งผลดีให้กับชาวมีนอยู่นั่นเอง เป็นช่วงปีที่จะส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารก็โคจรเข้าภพพันธุ แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินไปในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือเรื่องรถ หรือมีแผนการใช้เงินในการซื้อบ้านหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ ดาวโชคลาภของคุณนะคะ เป็นดาวเสาร์กำลังจะกลับเข้ามาเดินหน้าแล้วในเดือนนี้ในวันที่ สิบ ตุลาคมนะ ก็จะส่งผลให้คุณกลับมามีโอกาสมีโชคมีลาภหรือมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของชีวิตแล้วก็เรื่องของการทำงานค่ะสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็เป็นในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ เวลาคุยกันระหว่างคนรักก็ต้องระวังรักษาความรู้สึกรักษาความสัมพันธ์กันให้ดีนะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน เพราะว่าโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องคำพูดก็มีค่อนข้างสูงค่ะ ยิ่งคนโสดนะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มไปใหญ่นะ แต่ระวังนะคะ คนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังคุณต้องสังเกตดูให้ดีเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะคะว่าไพ่ยิปซีมีอะไรจะบอกเพื่อนๆบ้าง Strength The Emperor สี่เหรียญ กามา Judgment The High Priestess ห้าถ้วย สี่ไม้เท้า The Tower เจ็ดเหรียญ The World สิบถ้วย ราชินีดาบ ภาพรวมเดือนนี้ของชาวมีนนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแก้ปัญหาอย่างละมุนละม่อมนะ คือดูแล้วว่าคุณจะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เก่งมากๆ โดยใช้ความอ่อนโยนแล้วก็การคิดอย่างมีเหตุมีผลของคุณน่ะ แก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆได้ดีค่อนข้างมากเลยทีเดียว ในเดือนนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณจะไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรักหรือเรื่องของความรักในชีวิตคุณสักเท่าไหร่ แล้วก็คุณจะเหมือนเป็นคนที่ชอบจับผิดแฟนด้วยอะทำให้ตัวเองจะต้องอยู่คนเดียวซึ่งช่วงนี้เนี่ยความรักและความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะดูมีการพัฒนาดูมีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีเวลาหันหน้าเข้ามาเพื่อที่จะคุยกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นก็ทำให้ความรักเดือนนี้มีความสดชื่นแล้วก็มีความชื่นมื่นขึ้นมาซึ่งชาวมีนเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของเรื่องบ้านนะคะเรื่องครอบครัวคุณรู้สึกแล้วว่าการทำงานหรือการที่คุณมีเงินเยอะๆอ่ะไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมันก็คือเป็นเรื่องของการที่ชีวิตสมบูรณ์ครอบครัวมีความสุขมีทั้งความรักความอบอุ่นในบ้านนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์มากขึ้นช่วงนี้ปัญหาและอุปสรรคใหญ่ๆนะมันก็ลดน้อยลงไปเยอะแล้วนะคะสิ่งที่ทำให้คุณหายใจหายคอได้โล่งขึ้นก็เป็นในช่วงนี้แหละสิ่งที่จะสนับสนุนแล้วก็ support คุณในช่วงนี้นะก็จะเป็นในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าใครนะที่มีโอกาสได้ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าไหว้พระสวดมนต์นะคะช่วงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำแล้วก็ช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะคะชาวมีนนะคุณเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นห่วงคนในครอบครัวเป็นห่วงกับงานในทุกๆอย่างคุณตั้งใจที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านหรือว่าทำอะไรก็ตามให้คนในครอบครัวของคุณน่ะมีความสุขคุณก็จะมีการวางแผนนำเงินไปปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยของคุณนะคะแต่เดือนนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเห็นไหมมีน้ำด้วยคุณน่ะมีโอกาสที่จะต้องซ่อมแซมบ้านเรือนนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมนะคะต้องซื้ออุปกรณ์ป้องกันไว้ก่อนก็จะดีมากๆเลยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องซ่อมแซมบ้านนะคะหรือว่าปรับปรุงบ้านด้วยนะคะในเรื่องรายได้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปก็เริ่มงอกงามงอกเงยกลับมาให้เห็นเป็นตัวเงินแล้วนะแล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีคนรู้จักคุณเยอะมากแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานทีเป็นจ็อบๆนะคะคือคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถในหลายๆด้านนะบางคนก็สามารถพูดได้หลายภาษาบางคนก็สามารถใช้ความสามารถในเรื่องของ ความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มีอ่ะอย่างเช่นการใช้ศิลปะหรือว่าการใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคุณเองนะคะหรือว่าถ้าใครนะทำงานเกี่ยวกับด้านสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูหรือว่าสายพระนะคะขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านดูดวงโหราศาสตร์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินด้วยโชคลาภเดือนนี้ค่ะกลับมาแน่ๆเลยและถ้าคุณมีโอกาสได้ไปไหว้พระหรือได้ไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็สามารถขอโชคขอลาภกลับมาได้ด้วยใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะเอกสารก็มีแววว่าจะผ่านนะแล้วก็ได้ซื้อบ้านใหม่อย่างที่คุณตั้งใจไว้นะแต่สำคัญเลยแนะนำให้วางเงินซื้อก่อนวันที่สิบเก้าตุลานะคะเพราะหลังจากนี้โอกาสที่จะได้รับของที่มันไม่ดีบ้านที่มันอาจจะมีโอกาสเสียหายอยู่ข้างในหรือว่ารถที่มันจะเป็นรถเก่ามีโอกาสถูกย้อมแมวขายมานะคะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสซื้อบ้านก็ต้องทำก่อนวันที่สิบเก้านะคะในเรื่องของการงานนะคุณดูเป็นคนที่เดือนนี้ต้องทำงานร่วมกับชาวบ้านเขานะคะคือใครที่ได้ทำงานร่วมกับคนอื่นนะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคได้ดีกว่าการทำงานคนเดียวนะเดือนนี้คุณทำงานคนเดียวไม่เหมาะเลยยิ่งมีทีมงานมากกว่าสองคนถึงสามคนขึ้นไปมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าและคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะคะจากหัวหน้างานนะคนที่มีความเข้มงวดในเรื่องของการทำงานมากๆนะคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะคะให้คุณได้เป็นถึง team leader หรือว่าหัวหน้าฝ่ายในด้านงานของคุณเพราะว่าเหมือนเดือนนี้คุณจะใช้ความรู้ในเรื่องวิชาการหรือความรู้ที่เป็นเฉพาะตัวของคุณอะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำงานนะเดือนนี้หัวหน้าหรือผู้ใหญ่คุณก็สนับสนุนคุณให้คุณเป็นคนที่เป็นตัวแทนองค์กรนะคะหรือว่าเป็นตัวแทนบริษัทในการติดต่อหรือว่าพูดคุยกับต่างแผนกหรือว่าต่างบริษัทนะคะก็จะเป็นผลให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้ก้าวหน้าขึ้นไปค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถแล้วก็การโชว์ตัวเองให้คนอื่นเห็นขอแค่คุณมีความมั่นใจมากขึ้นแค่นั้นเองคนที่เป็นพนักงานประจำนะคะก็มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ดีมากๆเลยจะส่งผลให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการขายประกันนะคะการขายตรงอะไรแบบนี้โอกาสที่คุณจะปิดยอดได้ตั้งแต่ต้นเดือนก็มีสูงมากๆคือใครที่ทำงานอิสระและต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะโอกาสที่จะก้าวหน้าก็มีสูงหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านการขายก็แนะนำให้มีการออกบูธหรือว่าให้มีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะการที่จะพบปะผู้คนมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณมีคนรู้จักแล้วก็ยอดขายปังๆกันทั่วหน้าเลยนะคะในเรื่องของความรักนะเดือนนี้คุณกับคนรักเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะเป็นปกติของคนรักกันนะเนาะก็เดือนนี้ คุณรู้สึกว่าเป้าหมายคุณมองไปทางเดียวกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์นะคะ คือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยหรือตัวคุณเนี่ยไม่นิ่งนะ บางคนก็ชอบใช้อารมณ์นะคะ แต่คุณทั้งคู่ก็สามารถจัดการลดลาวาศอกกันได้เป็นอย่างดีนะ ก็เมื่อคุณอยู่ด้วยกันน่ะ คุณก็จะมีแผนการซื้อบ้านซื้อรถกันแล้ว ก็คุณจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันเพื่ออนาคตของคุณด้วย ในช่วงนี้นะก็แนะนำให้ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณแฮปปี้มากขึ้นคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจนะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากกว่าหนึ่งคนนะ มันจะมีคนที่ทั้งดีและไม่ดีแหละ จะมีคนที่มีโอกาสที่จะเข้ามาทำให้คุณเสียใจ บางคนก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีคู่อยู่แล้ว เห็นไหม คุณต้องดูดีๆให้มากๆเลย แต่คนดีก็มี ขอให้คุณเลือกดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวมีนทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้ด้วย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ